โอ้ย เดือนเอ้ยเดือนเพิ่นว่าถึงเดือนห้าเมษาขึ้นปีใหม่ ประเพณีของไทย หากมีมาตั้งแต่กี้ ไม่เดียวนี้ บ่เปลี่ยนแปลงน้อละยาย โอ้ยนอ โอ้ยนาโอ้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 ย ละนาง เบิดนี้กาลโยกไหลจี้เดือนสี่กะเบิดไปนี้แล้ว เดือนหาไหลมาแทนสิแลนถึงฤดูหอน ให้เจ้าฟังเอาถอนตอนเมษาฟาดลวง ประเพณีเก่ากวงเฮาห่วงไว้ได้ส่งเสริม ปีใหม่ไทยพ่วมสิเริ่มเดือนหามวนหยุดสงกรานต์นี้แล้ว สร้างบุญศีลกินทานเอาพระลงขันส่งน้ำสาวงามงามไปวัดตาในเด้อลาเสียงยาผู้ยาสา ตีกองโฮมได้ยิน บ่ โอ้ยอย่ามัวรอตั้งแต่สู้จนบ่หูแม่นหอมของ ลงไปวัดเถิดน้อง ลงไปวัดเถิดน้องลงไปซองเบิ่งนำกัน นางเอ้ย เทศกาลสำคัญอย่าสู่เริ่มขันเดือเจ้า ฝ้าวไปหดคนเฒ่าผู้มีคุณรุ่นก่อนก่อน ไปให้ขอพรลดน้ำย่อมือขึ้นยกใส่ห่วง แต่งขันหาพุ่นตัวแต่งขันหาพุ่นตัวตามความแม่นเฮาเคยเฮ็ด น้ำหอมมาหดมือแล้วตำหัวลงกลม บอนได้เข้มคำสมคมมโนนาใครผิดพลาดไปลบล้างทางให้นั่นบ่ยัง ปีละหนฝนละครั้งขอขมาพวกเขาแก่ แสดงความหักแท้ให้มันแน่นแก่นกระใจ สามัคคีนั้นบอกไว้เป็นเรื่องใหญ่ให้ควรจำนี้แหละ ทางโบราณขันพาทำขันทองเขียวบอกควรเว้น อันว่าการละเล่นยามสงกรานต์ในคือ เก่า โอ้ยย่างตามห้อยผู้เฒ่าเฮาบ่ฮู้ให้เพิ่นสอน เว้ากันอย่างหลอนๆอยากได้ตอนในทำเอานี้แหละ คันแม่นเฮาบ่สนใจต่อไปสิหายจอย เดี๋ยวนี้ยังเหลือหน่อยกำลังถอยหนีเข้าเล่าฮีดแต่เก่าของแต่กี้เดี๋ยวนี้สิเสื่อมคาย จังเชิญน้องเอ้ยอ้ายให้มาร่วมจิตกรรมนี้แหละ กุศลผลบุญธรรมสิแลนำไปพายซอย อายุยืนถึงร้อยพอสอใดกะสอบผ่าน พอเอ๋ยพอบุญสงกรานต์ในมือนี้มาหดน้ำผู้เฒ่า ขอพรเจ้า ให้อยู่เย็นโอ้ยน้อนาง เอ้ย เอ้ยน้อเอ้ยนาโอ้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  ยโอ้ยละนาง